เป็นแนวใด
อ่า
เมื่อกี้นี้เนาะจะถาม
โดยเป็นได้เรื่องนี้
เป็นแนวใดอันเรื่องที่ไปเอาเงินคือว่าเกิดเหตุการณ์บ่อยากปานใดเนาะ
อืมอืม
ก็เบิ่งคำปากคำเว้าทางญาติพี่น้องเจ้าก็คือแบบว่าบ่พอใจ
อืมอืม
ที่เห็นหมดข่อยเข้าไปเอาเงินแนวนั้นน่ะนะ
อื
โดย
ม
บ่พอใจตั้งแต่ทางน้องแต่โทรลมพู้นแหละให้น้องแต่พู้นแหละ
อืม โอ้แต่คือเพิ่นใช้จ่ายค่ารถที่ว่าเพิ่นเดินทางมาหาน้องแต่นี้
โดย
โอ้เพิ่นฮักเอาตัวนั้น้นำ
โอ เพิ่นหักเอาตัวนั้นเพราะว่า
โดย
ตอนเพิ่นมาเนี่ยเพิ่นจกเงินในถุงเพิ่นจ่ายค่ารถได้แม่นบ่
เพิ่นว่า แม่น
บัดพ่อน้องแต่ได้รับเงินจากผู้กรณีเนาะเพิ่น
แม่น
อ่า
ก็หักเอาเงินของน้องแต่นี่ไปจ่ายค่ารถ
แม่น
ค่ะที่ว่าเพิ่นเดินทางมานี่
มันก็เลย ค่าเพิ่นเดินทางมาเยี่ยมมายามน้องแต่
โอ
โดย
มันก็เลยทำให้เงินน่ะขาดไปบัดนี้
้
โดย
ซักขา
แล้วก็ซักกล้ามอันเทิงหั้น
ซักกล้ามแขนนั่นเถื่อกัน
อันนี้แก๊สมันหนีบเข้าไป
อ๋อ
พื้น
บ่ขอแข้งคือไอ้บ่อนบ่แล้วมันเจ็บแบบกัดปุดๆบ่ กัดปุดๆแบบมันย้อนอยู่บ่ล่ะ มันย้อนยึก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 บ่
แม่น
เอ
กับอยู่เทิงมีวางไม้นี่วางมันบวมแล้วไม้แบบไม้หนีบเข้าหนีบเข้าเรา
อ โอ้บ่งต้นขาบ่ มันบ่แม่นว่าไม้หนีบเข่าอีละแบบขาเจ้ามันบวมน่ะมันหัดไม้ออกไม้ออกเนาะ อืม อ่ะเปิดคลิปเปิดภาพมาพี่น้องเจอทางบ่าวนิวก็ยังอยู่โรงพยาบาลคือเก่าเนาะสบายดีเด้อบ่าวนิวเด้อเนาะ
โดย
ก็พอดีนี่แหละเจอบ่าวนิวก็สิมาพังเหตุการณ์นำกันเลยเรื่อง การที่ว่าหลายคู่หลายคนมาแหละมันเป็นอันบ่เข้าใจนี่แหละเนาะ เอาแบบนี้เลยซะผู้ว่าข่อยมาหาน้องนี่น้องเพิ่นว่าทั้งเจ้าก็ว่าย่าเป็นคนไปรับเงินมาให้น้องเพิ่นแม่นบ่
โดย แม่น
โอ
โดย
โอ้แล้วเป็นได้เรื่องราวคือว่ามันคือขาดไปหั้นนะข่อยมาเบิ่งเงินคือขาดมันคือบ่ครบจำนวนที่ตรงผู้กรณีเพิ่นมอบให้นี่ตรงเป๊ะอยู่แล้วเนาะที่ว่าเพิ่น
้
โดย
ว่าให้แต่พอมาเบิ่งมันคือขาดนะเป็นที่ใด
แบบ โอ้ว่าเรื่องเงินขาดบ่
โดย
เรื่องเงินขาดนี่เราก็เพิ่นตามที่ว่าได้ยินจากปากญาติพี่น้องทางน้องแต้เนาะ
อ่าอ่า
เลย
เว้าว่าได้เสียค่าใช้จ่าย ค่าเราเดินทางมาแต่พุ่นน่ะ มาหาน้องแต้นี่หาเหมารถมาหา รวมหมดน่ะ1,500,000
ค่าเหมารถมาหาน้องแต่
อ๋อ
แม่น
มื้อนั่นนั่นบ่
เพิ่นว่าไปกลับอีกเนาะคือว่าเพิ่นได้ยินในคลิปเราแหละเนาะ
เออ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 
มันค่ากลับเมือเราก็เมือส่งเราบ่ได้เอาเงินนำจักกีบ
เออเพราะว่าเมื่อจะเมื่อส่งวานนี่เด้
โดย
โดย
เออ
โดย
เนาะ แล้วก็เพิ่นว่าเสียค่าแท็กทางนั้นนี่ก็ แล้วแต่เพิ่นเนาะ
อืมอืมอืม
เรามีหน้าที่ไปรับเงิน
โดยโดยโดย
โดย
แม่นแล้วก็ มาก็เงินเหลือ24,400,000เมื่อคืนนี่เนาะ
อ่าอ่า
โดย
แม่น
ขาดไป2.6 ล้านเนาะ
แล้วก็ทางน้องแต่ถามว่าเป็นแนวใด
อ่า
มื้อเมื่อกี้นี้เนาะจะถามเนาะเป็นแนวใดอันเรื่องที่ไปเอาเงินคือว่าเกิดเหตุการณ์บ่อยากปานใดเนาะ
โดยเป็นได้เรื่องนี้ อืมอืม
ก็เบิ่งคำปากคำเว้าทางญาติพี่น้องเจ้าก็คือแบบว่าบ่พอใจ
อืมอืม
ที่เห็นหมดข้อยเข้าไปเอาเงินแนวนั้นน่ะนะ
อื
โดย
ม
บ่พอใจตั้งแต่ทางน้องแต่โทรลมพู้นแหละให้น้องแต่พู้นแหละ
อืม โอ้ให้ฮอดเจ้าแม่นบ่
แม่น
โอ้เอาสบายดีอีกเทื่อนึงน้องล่ะ
สบายดี
โดย
โดย
คือให้ชุมเจ้าแบบคือเจ้านี่โทรหาบ่าวยาวบ่าวนิวให้ไปเอาเงินมาจ่ายค่าหืดค่ายา
แม่น
โดย
แชตหาบ่าวนิว
แชตหาบ่าวนิวแล้วก็อันโทรมาแล้วก็เจ็บปวด
โอ้
เพราะว่าน้องเพิ่
นะเจ็บปวดว่า
เออ
นเจ็บแฮงนะเราก็บ่มีเงินไปเอาเด้
แม่น
น้องมันเจ็บแฮงเฮามีเงินไปเอายา
โดย
แม่น
ก็เลย
บัดอยู่พี่เพิ่นผัดต้องการค่าใช้จ่ายเนาะบัด
แม่น
อ
ทางนี้ผัดรอจากเงินทางนั้นบัดทาง
ืม
แม่น
อืมอืมอืม
นั้นผัดบ่ได้เข้ามาจังซี่นะ
โอ้อืมอืมอืม
บ่ได้เข้ามา เว้าบ่มีรถมีรางแล้วก็
อ่าอ่าอ่าเอาเว้ารายละเอียดเลยเด้อ
โดย
นะ
เฮาอยากรู้รายละเอียดนะเฮาน่ะ
<laughs> เว้าบ่มีรถมีรางแล้วทางบ่าวนิวก็คิดอีต้นสงสารทางน้องเพิ่นแล้วก็
อ่าอ่า
ตัดสินใจ อย่างเร่งด่วนแล้วก็ตัดสินใจว่ามา
โดย
ถ้าว่าทางน้องแต่ พึงพอใจ ทางบ่าวนิวสิอาสาไปเอาเงินมาเอง
อืมอืม
ถ้าว่าญาติพี่น้องบ่มีรถมีรางก็ ติดรถมากับบ่าวนิวเลยก็ได้
โอ้ที่ว่าถ้าอยากมาอยู่มาเยี่ยมเนาะเพราะว่าเจ้าก็ขี่รถไปเอาฮอดเฮือนฮอดชาน
แม่นแม่น แม่น
หากแต่เพิ่นไปแล้วเพิ่นว่าได้ไดกับชุมเจ้าเอา
ก็เว้าตามคือในคลิปนั่นแหละเนาะก็เพิ่นอยากมักยากแหน่น้อยหนึ่งไปฮอดเรือนพ่อบ้านนายบ้าน
โอ้ อืมอืม ป้าดว่าฮอดเฮือนพ่อบ้านหน้าบ้านพุ
แม่น
โอ้ก็สิได้เงินมาให้น้องเพิ่นนี่ได้
ให้ไป แม่นไปเรือนในบ้านก่อน
โอ้ยปวดโพ
ไปเคลียร์กันอยู่พู้น
อืมอืมอืม
เออเฮาว่าแล้วเพิ่นว่าเออคันบ่เจ้ารับเงินไปก็ ให้หมู่เจ้ารับผิดชอบถ้าว่าตกหล่นเสียหายโอเค
อืมอืม
ทางบ่าวนิวก็น้อมรับ
อืมอืม
เนาะถ้าว่ามันตกหล่นเสียหาย ในการที่ว่าบ่าวนิว ขนส่งเนาะว่าง่ายๆขนส่งเงินมาให้น้องแต่
อืมอืม อืมอืมอืม
โดย
บ่าวนิวสิรับผิดชอบหมดทุกอย่างเนาะ
โดยโดย
แม้แต่กีบเดียวบ่าวนิวก็สิรับผิดชอบคือบ่าวนิวเว้าออกในคลิปนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
โดย เขาว่าเฮาเฮ็ดตกหล่นเสียหายดีเนาะ
โดย
โดย
อืมอืมอืม
แต่ว่าตอนนี้ก็บ่าวนิวเฮ็ดภารกิจแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โดยก็ถือว่ามามอบให้เป็นที่เรียบร้อย
มอบให้ทาง น้องเพิ่นเรียบร้อย
โอ้แล้วบัดนี้เงินอันโตส่วนที่เดือ ที่ว่าเพิ่นว่าบ่ขาดไปน่ะคือเพิ่นใช้จ่ายค่ารถที่ว่าเพิ่นเดินทางมาหาน้องแต่นี้
โดย
โอ้เพิ่นฮักเอาตัวนั้น้นำ
โอ เพิ่นหักเอาตัวนั้นเพราะว่า
โดย
ตอนเพิ่นมาเนี่ยเพิ่นจกเงินในถุงเพิ่นจ่ายค่ารถได้แม่นบ่
เท่าใด แม่น
บัดพ่อน้องแต่ได้รับเงินจากผู้กรณีเนาะเพิ่น
แม่น
อ่า
ก็หักเอาเงินของน้องแต่นี่ไปจ่ายค่ารถ
แม่น
ค่ะที่ว่าเพิ่นเดินทางมานี่
มันก็เลย ค่าเพิ่นเดินทางมาเยี่ยมมายามน้องแต่
โด
มันก็เลยทำให้เงินน่ะขาดไปบัดนี้
โดย
โอ้จังซั่นเนาะซะ
แต่ก็คิดอย่างแนวหนึ่งก็ ดงมะแงวกับซิโนก็บ่ได้ไกลกันเท่าใด
ไปมาหาสู่ได้เนาะ
แม่น
แต่ว่าการใช้จ่ายเราก็คือสิบ่ขนาดนั้นแม่นบ่
คำว่า
ก็ความคิดเนาะ
อ่า
ความคิดเห็นจากบานิวก็คือสิบ่ฮอดพู้นหั้นนะ
แม
ประมาณแสนสองแสนเพราะ
่น
อย่างเก่งก็ไล่ถิ่มก็500,000
ว่าทางไปทางมา
แม่น
ประมาณนั้นซะเนาะ
ข้าวน้ำก็เรามากินอยู่นี่ทาง
แม่น
ทีมงานยูทูบเบอร์ก็ซื้อมาให้กินเนาะ
โดยข้าวน้ำ
โดย
คือนี่แหละนี่ทีมงานยูทูบเบอร์กับพวกเขา
ซ้ำปลาก็มา โอ้ยบางแน่น่ะจนเดือกินนี่
โดย ทางหมอเพิ่นมา กวดอาการ
เบิ่งน้ำเกลือเนาะ
โดยมาเช็คอาการ
มากวดอาการเพิ่น อื
เบื้องต้นเบิ่งว่าเป็นจั่งใด
ม อืม
เอาตามที่เว้าแหละเนาะเรื่องราว
แม่นแม่น
การไปเอาเงินก็ไปเบิ่งอยู่คลิปบัดนี้เพิ่มเติมก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
คำว่ายังบ่เข้าใจซ่อนใดเนาะ
โดย
ก็คือข่อยมาข่อยกับน้องเพิ่นเว้าให้ฟังข่อยก็ตกใจข่อยก็บ่ฮู้ว่าเงินส่วนนั้นไปไสข่อยก็อ้าวมันคือเป็นแบบนั้นคือเป็นที่คือสาลายคิดแท้เนาะข่อยว่าสินะเพียงแต่ว่าตอนที่เฮาเว้ากันอีหยังนี่เฮาบ่ได้ออกคลิปเนาะ
โดย
นั่นแหละก็คือตามนั่นแหละ
โดย
ได้ยินแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็คือฮู้ๆกันได้ล่ะทางญาติพี่น้องน้องแต่นี่ เพิ่นมาเยี่ยมอยู่หากแต่บางแบบว่าเอาเงินส่วนนี้ไปจ่ายค่ารถค่าหยังเนาะ
โดย
ค่าใช้
กะ
ค่าใช้จ่ายรถรางนี่แม่นหักเอานำเงินผู้เพิ่นมามอบให้นี้เนาะ
โดย
อืม
กะอย่าแล้วมันผ่านไปแล้วเราได้ส่ำนี้ก็
แม่นแม่นแม่นมีแต่ว่าอย่าแหละเด้อเนาะน้องๆผ่านไปได้ก็ผ่านไปเฮ็ดได้ซะ มันแล้วได้เด้
แต่ว่ามื้อคืนนี่เนาะแต่ว่า
อ่า
บ่ได้ถ่ายคลิปนะแต่ว่าเพิ่นเว้า คร่าวๆมาได้ยินแว่วๆในหูเนาะว่า
ๆอ่า
เออข้อยบ่ได้ไปแล้วเด้อทางป้าเจ้าเด้อ
โอ
ทางป้าเจ้าว่าข้อยบ่ได้ไปแล้วว่าซั่น
้
เจ้าไปโลดว่าซั่นแนวนั้นแนวนี้หั้นนะ
โอ้ คือเพิ่นว่าว่าเพิ่นสิบ่มาเยี่ยมบ่
แม่นกะ
คือตัดปัญหาแม่นบ่
แม่นแต่เราก็บ่ได้ว่าหยังก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่น
แม่นเป็นสิทธิ์ของเพิ่นแล้วแต่
ให้หมู่เจ้าเคลียร์กันเองเรื่องครอบครัวหมู่เจ้าใช้เรื่องหมู่เจ้าเนาะ
อ่า สิมาหรือบ่มาก็อยู่นำครอบครัวเจ้าคุยกันเนาะ
โดยแต่ว่าในขณะนั้นในเมื่อคืนนี้บัดนี้ก็ ไปรับแต่เงินมาอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ก็มามอบให้น้องเพิ่นอยู่โรงพยาบาลนี้
ก็เสร็จสิ้นแล้วแหละอย่ามันเนาะ
แล้วแล้วไปเนาะมีแต่ว่าบ่อยากเว้าหยังหลายย้านมีปัญหากันภายหลังอันใดพี่น้องคือเห็นนั่นแหละ
แล้วไป โดย อย่าผิดเพิ่น
ย้านผิดเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ผู้หนึง
โดย
อาจสิมีแบบ ทางครอบครัวน้องแต่นี่แหละ น้องเพิ่นก็บ่มีไผแหละบัดนี้เพิ่นอยากเว้าหยังเพิ่นก็มีสิทธิ์เว้าเด้
โดย
แม่นบ่ อืมคือสิ
มีแต่สู้ๆแหละแต่
น้องเพิ่นซักยาแล้วก็หนังหลับไปเลยเพราะว่าเพิ่นมาซักยาให้
โดย
อืม
โอ้ยเนาะกำลังใจลูบมือลูบเท้าพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮาเลยอยากเมื่อเด้บัดนี้
อืมแม่น
บ่มีคือหมู่เด้
ยังบ่มีแต่รีบๆเจ้ากะ อืม
หาอยู่หาอยู่
อันนี้แหละ กำลังใจก็คือแบบนี้แหละ
แม่น
ผัวเมียนี่แหละเป็นกำลังใจที่ดีที่สุด คือพวกเฮานี่ก็มาก็กำลังใจอยู่หากมันก็อีกชั้นหนึงแม่นบ่
ส่ำหนึ่งเพราะว่าเฮามันบ่ได้อันนั้นกันเด้
แม่นคือเราแบบผัวกับเมียเนาะสู้ไปนำกัน
แม่น
เอาให้มีแต่ว่าให้ทั้งเว้านิวกับน้องเพิ่นคุยกันบัดนี้ก็
โดย
ตามที่ว่ามาโอ้มาลมมาคุยเนี่ยคือทางเกี่ยวกับน้องนิว ที่ว่าไปเอาเงินมาให้เนี่ยเนาะเพราะว่าอยากรู้รายละเอียดนะพี่น้องเอ้ยเอา
โดย
ตามนั้นพี่น้องมีแต่ว่า อยากคุยกันต่อพี่น้องเอ้ย หึ ยังอยู่บ่ยาซักน่ะ
นั่งอยู่
ยังอยู่บ่ เป็นได้ละ
แบบมันยุบมาวันเดียวอะนะ
มันเป็นมาเป็นบามันสวบเป็นบาเป็นบา
มันเจ็บแบบใดมันเจ็บเป็นบาดบ่
แม่มันเจ็บส่วนนี้ส่วนนี้นี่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 
อ๋อมันเจ็บตรงเอ็นขะน่อง โอ้แบบเจ็บเป็นบาดบ่
เอาคนซักให้
เออเด้นี่ทั้ง <laughs>
มันยังปัวจัดการเป็นบ่ล่ะเนี่ย
บ่แม่นให้หมอเฮ็ดซะล่ะแม่นให้หมอเฮ็ดเพราะว่าอัน
เรียกไหนนี่
เฮาไปบอกเพิ่นมาแล้วก็เดี๋ยวเพิ่นมาเฮ็ดให้ เออได้หมอเพิ่นมาเลยจักละว่ามันเป็นแบบใดเอ้ยละว่ามันเจ็บแบบยุบๆนะ โดย เดี๋ยวเพิ่นบอกหมอมาเลยเออโอเคจักหน่อยเพิ่นมาเบิ่งให้ อืม เจ็บบ่นะ อืม บ่ให้บ่ให้ เออซักยาซับนี่บัดผ่าตัดยังกว่านี่หลายเอ้ย เฮ็ดได้ พอปู่กับอ้ายน้องก็มาฮอดแล้วเด้เมื่อกี้นี่ก็ เพราะว่าซักหน้าคาเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่อนเก่าเลยมันบวมไปแล้ว
การที่ว่าซัก ตั้งแต่ว่าเริ่มซักนี่คือเพิ่นซักแต่บ่นี้บ่
แม่น มีแต่หอยเค็มเบิดแหละพี่หอยพี่
ก็คือซักหน้าคาตลอดเนาะ
แบบว่าพลิกซักก้นบ่ได้เลยเนาะ
แม่นว่าเพิ่นซักก้นบ่ได้เด้เพราะว่าน้องปีนบ่ได้เด้เพิ่นต้องซักขา
แล้วก็ซักกล้ามอันเทิงหัน
ซักกล้ามแขนจังเทื่อก็ แต่บัดนี้เพิ่นก็เลยเอาขาซะมันง่ายดีหั้นนะ อืม
อดเอาแน่ล่ะเฮ็ดได้ซะ
อืม แล้วบัดนี้ก็คืออันนี้แหละนี่
ซักยา มันดับความเจ็บ
ทาง พ่อปู่เพิ่นก็ออกกินข้าวเนาะเพิ่นหากะมาฮอดแค่นี้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นไปกินข้าวข้าวเที่ยงเจ้าได้สละคือบ่ไปกินข้าวกินน้ำแหน่กินแล้วบ่
กินแล้วกินแล้ว
อืม คือคำเบิดฤทธิ์ยาแล้วมันเจ็บแล้วบ่ล่ะ คำว่า ยังซักยาคือว่าเด็ดยาทันเบิดก็คือว่าพออยู่เนาะ เพราะว่าคลิปตัวก่อนเฮาถ่ายไปนั่นน่ะแบบน้องเพิ่นน่ะยังอยู่นำยาพี่น้องเอ้ยก็คือว่าบ่ได้เจ็บหลังจากที่ว่าเบิดฤทธิ์ยาน้องเพิ่นก็เจ็บ
เดี๋ยวยาก็ออกฤทธิ์แล้วล่ะอดเอา
แล้วเพิ่นวงไว้เห็นหยังแท้
โอ้บ่อนเพิ่นซักยาได้เพิ่นก็เขียนวงไว้
เพิ่นเอาเลือด
บ่อนเพิ่นเอาเลือดเด้ เพิ่นเจาะเลือดนั่นน่ะบ่หั่นน่ะคือสมมุติว่าเพิ่นอยากตรวจนี่เพิ่นก็มาเจาะวังเก่าสิได้เพิ่นบ่ได้เจาะวงใหม่เด้ เพอเพิ่นฮู้เส้นเลือดได้เด้เนาะ ถ้าเจาะวงใหม่เพิ่นก็เฮาก็ต้องได้หาเส้นเลือดอีก อืม
มีแต่คอยซ้ำแล้วเนาะว่าเพิ่นสิยืดฉีดยา
เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย
แล้วอดเอา
อืม อือๆ มันเจ็บแบบกัดบ่นะ
วานนี่คือว่าบ่ได้เจ็บปานใดเนาะ
บ่มันนั่นเด้เพิ่นใช้ยามึนเด้ใช้ยาตลอดเด้ ถ้าว่าเบิดฤทธิ์ยาก็มันเจ็บสิแหละ
ซ้ำนี่ก็คือแบบ
อืม
น้องเตเจ็บใน
โอ้โตๆๆ
เพิ่นหาใส่ยาเมื่อกี้นี่พี่น้อง
เอาย่อขึ้น
บ่ได้แผลมันต้องเจ็บไปหน้าอยู่แล้วเด้
มันเป็นแบบว่ามันข้างในเนาะมันอันนี้อยู่แล้ว
มันช้ำไปเรื่อยๆ
อดเอาหลายๆ
คือเจ็บนี่เจ็บบ่อนจุดมันหักแล้วบ่ล่ะ เออ
มันเจ็บที่ข้อตีน
บางข้อตีนมันจะว่ากับเอื้อยนี่บ่
อันนั้นที่แก๊สมันหนีบเข้าไปนะ
อ๋อ
อึดๆลงรถมันเต่งมันบี้
โอ้ส่วนหลายนะน้องเพิ่นสิเจ็บแต่วังนี้แม่นบ่
หัวเมื่อมาซูนนี่ หัวเมื่อเซยเนาะ
คือแบบเฮาซูดหลังตีนนี่ก็เจ็บแล้วแม่นบ่น้องล่ะ โอ
แสดงว่ามันบ่ได้มึนเนาะปกติเฮาหัดไว้มันสิมึน
้ บ่เพราะว่า
เสร็จเลยเนาะ
ว่าง่ายๆก็แบบเฮามัดแม่นน่ะเส้นเฮามันต้องตึงต้องหยังเพราะว่าแข้งขาเฮาบวมเด้มันต้องตึงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
เสือคนนึงก็ลากไปจื้อ
ยาไปกินแล้ว
อืม อันนี้ก็ญาติพี่น้องทั้งบ้านเจ้าโทรมาเนาะ
โดย
โอ
อ้ายเอ้ยน้อง้
อ้ายเอ้ยน้องโทรมาเป็นห่วง
ทางนั้นก็กินกระเบาบ่จะบ่ได้ซะเลย
จะอันแกะหน่อไม้นี้
เออ
อันบ้านเพิ่นเอิ้นอันกระเบาบ่กระเบาเนาะ
บัง
กระบัง
กระบัง
บ๊ายบาย
นี่หัวเราได้เฮ้ย
สิว่ากระเบายัง
เอ
หัวยังเจ็บแต่
ไงดี
้
ว่า
บ่เพิ่นหัวเอื้อยเอิ้นหน่อไม้บ่ถูกเพิ่นเอิ้นกระบังเฮาเอิ้นกระเบา
กระบังวะ
เออ
แหมยิ้มได้แล้วโอ้ยเนาะ เอา
มียิ้มมีหัวแน่เนาะบัดเศร้าไปบัดยิ้มกระเต็กเขาเนาะ
แม่นแม่น บ่ก็สิว่านี่น้องเพิ่นอาจสิแบบว่าฤทธิ์ยาก็เริ่มออกแน่บัดเอื้อยเว้าตลกให้แน่นะ
เบิ่งกันต่อไปนั่นล่ะ
สิได้ เวลาเพิ่นเจ็บน่ะเบิ่งรถแผลน้ำผัวจังได๋แม่มุนเบิดละแขนนี่
ยิกบ่
โอ้ไปจัก
ซ้ำหมดแล้ว
ช้ำมาแล้วกัดเด้นี่นี่โฟ
ใช้มึงดูหั่นล่ะ โอ้ยเจ็บเอ้า หนักแฮงอีหลี
เวลาน้องแต่เจ็บแล้วสิเอาแขวนผัวมากัดเพราะว่าเพื่อให้แบบบรรเทาแม่นบ่ล่ะ
ใครอยู่ผัวยังบรรเทาให้ได้เนาะ
กัดก็แบบบ่ได้ว่ากัดรุนแรงแต่แบบเอาพอมีแฮงหั้นนะผมอยากเอาแบบพอมีแฮง
มีแฮงได้ห้อยเขียวเต็มปากฉากอยู่
สิแล้วผัวก็นั่งจับมือเคียงข้างจังซี่นี่
กินข้าวแล้ว เออ
กินน้ำบ่ล่ะเอาน้ำให้น้องกินได้ลูก เอาน้ำให้นี่กินได้ อย่ากินหลายเด้อนางเด้ออย่ากินหลายเด้อกินพอคอบ่แห้งเด้อ พอคอบ่แห้งหลาย เพิ่นบ่ให้กินหลาย เพิ่นให้กินได้อยู่หากแต่ให้กินทีละน้อย เพราะว่าบัดฮอดมื้อตัดมื้อผ่าแล้วมันสิได้อดหลายมื้อได้ก็เฮากินหลาย้
โอ กินหลายสะสมหลายบัด
มันต้องได้อด
แฮงอด
พอเฮากินน้อยก็ใครแน่เฮาอดน้ำชั่วโมงอีหยังที่ก็ได้ซื่อนะ
อืม
ว่าเวลากิน
ตัดแขนอีกแล้วบ่นะ
แบบนี้ได้นี่
บ่
<laughs> หากแต่ว่ายอมรับใจน้องเพิ่นอดเลยเพราะว่าเพิ่นก็ เจ็บส่ำนี้ทนได้นะว่าซั่นซะ เพราะว่าน้องแต่เจ็บเด้น้องแต่เจ็บขาแหละคำว่าเฮาบ่นิ่นไว้แล้วย่านน้องเพิ่นกัดดิ้น
อืม
เนาะก็คือความหมายของน้องเพิ่นก็สิยื่นแขนให้กัดนะ
ก็เพราะว่าแล้วก็ปล่อย
แม่นเพราะว่าแขนเพราะว่าอันเฮาเช้าเจ็บขาแล้วก็ปล่อยสินะ ลางเทื่อก็
ข้อยก็หากะฮู้นี่แหละ
คำเฮาเวลาเจ็บแล้วก็ว่าเฮาบ่เอาแขนอัดแล้วเฮาย้านน้องนิ่นปากนิ่นคางย้านถูกลิ้นตัวเองเนาะว่าซั่นซะ
เจ็บเจ้าของเนาะ ปล่อยกัดแขวกัดคางไปเลยเนาะความเจ็บ
แม่นเฮาเจ็บแต่มันก็สำหรับปีครบแล้วเนาะล่ะเนาะย้านครบกี่ชบตัวเองแน่ย้านครบลิ้นแน่ มื้อนี้ทั้งน้องบอยก็เลยว่าเออเสียสละให้น้องเพิ่นกัดแขนเสื้อบ่หรือว่ากัดนางชิ้นตัวเองไว้ก่อนสินะ
สละ
ว่าน้องเพิ่นเซาเจ็บน้องเพิ่นก็บ่ได้กัด
บ่ลาก็คือสิฮักสิแพงเมียได้ลากันเนาะ
อืม เพราะว่าน้องเพิ่นก็แบบว่าง่ายก็ยังบ่เคยมีแฟนบ่เคยมีเมียสินะบัดมีแล้วก็ผู้นี้ก็ดีนำผู้นั้นก็ดีนำก็เลย มีความผูกพันแล้วก็ฮักแพงกัน อืม ทางเอื้อยน้องก็ให้กำลังใจอยู่ทางบ้านก็ถือว่าดีแล้วล่ะเนาะ อืม เจ็บมาอีกแล้วบ่ล่ะ มันบ่ได้เจ็บเป็นบดเลยบ่นาง
หึ โรงหมอทหารโรงหมอ109
ห้องหมอ109บอกเพิ่นห้องหมอกลุ่ม
อืม
อืม อืม <laughs> อืม คำว่ามีแพ้เอาแพ้ให้น้องเพิ่นกัดก็ได้
คือบ่สิเอาไปกินเลย
คำว่านั่นก็เอาแพก็ได้แบบแพมุนก็ได้แบบเมียนกัดเพื่อว่านั่นนะ สิกัดแต่อันชิ้นอ้ายนางอ้ายก็เอาอีกแล้วจักหน่อยผัวเจ้าชิ้นถอกออกก็เอาอีกแล้วสิไปรักษาผัวก็เอาอีกแล้วค่ะ
เผื่อ เผื่อเมียเศร้าแล้วผัวช้ำในบ่ได้
เออผัวเมียเพื่อเมียเศร้าแล้วผัวซ้ำในเบิดแล้ว ก็กัดเสือกัดหยังก็ได้ลูกหล่ะ เออเจ้าก็จะไปกัดแต่อันนางผัวกว่าเนาะตายแล้วนี่เพื่อเมียเศร้าแล้วตายแล้วสิมาปัวผัวอีกแล้วนี่ อืม แพ้นี่แพ้ไหมบ่นี่
กินแล้ว
แพ้ไหมบ่เออเอา เออป้ามันนี่เวลานั้นก็กัดรถเออมันสั่งเวลาเจ็บมันสั่งบ่กัดลิ้นตัวเอง บ่สะใจบ่ โอ้ยเอาเอา กระบะกระเบาะพี่น้องเอ้ยสิแหละผัวเมีย
เอาแล้วหักโลด
อืมอืมบ่เป็นหยังเวลาเจ็บปวดมันก็อดบ่ได้เนาะย้านเฮาแบบนี้แหละเนาะอืมเห็นใจอยู่ แล้วเอ้ยสิถามมันเจ็บแบบใดล่ะฮะ
มันเจ็บอยู่
บ่ขอแข้งคือเอ้ยเว้าหั่นบ่แล้วมันเจ็บแบบกัดปุดๆบ่ กัดปุดๆแบบมันย้อนอยู่บ่ล่ะ มันย้อนจึกๆๆๆบ่
แม่น
เออ
กับอยู่เทิงมีอยู่วางไม้นี่วางมันบวมแล้วไม้แบบไม้หนีบเข้าหนีบเข้าเฮา
โอ้บ่งต้นขาหั่นบ่ มันบ่แม่นว่าไม้หนีบเข้าอีหล่ะแบบขาเจ้ามันบวมน่ะมันหัดไม้ออกไม้ออกเนาะ อืม ใจเย็นใจเย็นอ้าๆๆๆๆ <laughs> โดยพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งใจล่ะตั้งใจเพิ่นฉีดยาชาใส่เด้จักหน่อยก็เซาดอกอืมๆ อืมๆ
เฮาสิบ่กัดแล้ว
ใจเย็นใจเย็นเนาะเอ้าพี่น้องเอ้ยคือสิแหละทั้งญาติเราก็มาแล้วทั้งน้องพ่อน้อง บอยเนาะหรือว่าปู่ย่าน้องแต่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาฮอดแล้วหากแต่เพิ่นเข้ามาเยี่ยมแล้วเพิ่นก็ออกไปกินข้าวกินน้ำตอนนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ อ้าว พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดบัดนี้ฤทธิ์ยาออกแล้วโอเคบ่หรือว่าแนวใด
มันยังเจ็บอยู่คอ
ยังเจ็บอยู่ เออหากแต่ว่าเบื้องเพิ่นซักนี่เริ่มซาแล้วแม่นบ่ เริ่มซารู้สึกว่ามึนๆแล้ว เออ เบิ่งปากก็ทรงสิแห้งแท้ล่ะปากก็แห้งบ่ โอ้ บ่ได้อันนั้นเนาะบ่ได้มีน้ำมันมาทาให้น้องเพิ่นเนาะ บ่มีบ่ โอ้อย่าเลียมัน ปากแห้งบัดไปเลียมันแตกแล้วเพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงฤดูหนาวเนาะ หาเว้าแล้วก็ทั้งผัวก็ง่ำปากเข้าไปอีกแล้วบัดนี้ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดความรู้สึกหลังจากที่ว่าเห็นหน้าปู่กับหน้า เอื้อยน้องป้าลุงมาหาอีหล่ะ ฮะ
เจ้าได้ตอบเนาะ
ความรู้สึกเป็นจั่งใด
เพิ่นถามเจ้า
ดีใจ
ดีใจอยู่แม่นบ่ ก็แบบว่าบรรเทาแบบความเจ็บปวดไปแน่เนาะเห็นญาติพี่น้องมาเป็นห่วงเป็นใย ปู่ กับลุงกับป้าบ่ อืม
เฮายังคิดว่าเฮาพันอยู่เลยเมื่อกี้นะ นึกเฮาก็ได้ว่าเฮาสิเจ็บนะ
เพิ่นก็ดีใจว่าซั่นพี่น้องเนาะก็คือว่าแหละความรู้สึกน้องเพิ่นมีแบบญาติพี่น้องทั้งผัวมาหุบมาห่อเนาะความรู้สึกก็ดีใจ แล้วก็พ่อแน่พี่น้องเอ้ย ว่าน้องเพิ่นที่ผ่านมานี่แบบ มีแต่ช่อง YouTube แล้วก็อีหยังมาหุบมาห่อเนาะแล้วก็มื้อนี้มีทั้งญาติผัวแน่แล้วก็ญาติน้องแต่แน่หรือว่าพ่อแน่เนาะล่ะเนาะว่าบ่ได้ว่าญาติว่าพ่อเลย เออญาตินี่เพิ่นบ่มาแล้วญาตินี่ เพิ่นว่าเพิ่นบ่มาตามที่ว่าได้ยินเว้านิวเพิ่นเว้าเนาะ เพิ่นบ่มาเยี่ยมบ่ฮะก็มาบ่มาก็แล้วแต่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็บ่ติบ่ว่าเพิ่นตัวนี้เนาะความแล้วแต่เพิ่นหั้นนะพี่น้องเนาะ อืม คืนนี้บ่ได้นอน แต่บ่ได้อยากนอนบ่สละเจ้า
อยากนอนแต่
อยากนอนอยู่ อยากหลับอยู่
ปวด เฮาก็ต้องได้แล่
หากคำว่ากลางเว็นนี่ คำว่าเพิ่นบ่เจ็บบ่ปวด เจ้าก็หลับตาเงียบไปนำเด้อ บัดกลางคืนว่าเจ้าสิได้เบิ่งกันได้ เพราะว่ากลางคืนกับกลางเว็นนี่ ตัวใดเจ็บแฮงกว่าอีกล่ะ
คืนกะเพิ่นมาซักยาก็บ่เจ็บ
โอ้ กะพอๆ กันแม่นบ่ ละมื้อแล้วบัดนี้ เพราะว่ามัน ว่าง่ายๆ ก็แบบขามันบวม บวมแล้วก็ยุบ บวมแล้วก็ยุบเนาะ มันจักแบบใดพี่น้องเอ้ย ติดตามอาการไปเรื่อยๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เรื่องทั้งเงินทั้งคำนี่ เฮาก็ยังบ่ได้มั่นใจว่าเงินที่เพิ่นเอามาให้นี่ จักสิพอฮอดมื้อผ่าตัดหรือบ่เนาะ เฮาก็ยังบ่ฮู้ตัวนี้ เพราะว่าการใช้จ่ายแต่ละมื้อแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย มันก็หลายอยู่พอสมควร อันนี้ก็ยาที่ตัวเจ้าไปเอาเช้านี่นี่ เพิ่นซักเบิดแล้วแม่นบ่ เพราะว่าเหลือเข็มสุดท้ายเพิ่นมาซักกันนี้เนาะ
ยังเข็มหนึ่ง
ยังเหลือเข็มหนึ่งบ่ เออ เอาซะเนาะ นั่นแหละหลาย มีแต่ว่าเจ้าก็เวลาน้องเพิ่นนั่นก็นอนพักผ่อนนำเด้อ ดูแลสุขภาพนำ เอา เอื้อยสิได้ปิดคลิปซะเนาะ ให้ซุมเจ้าพักผ่อนเนาะ สบายดีน้องล่ะ โดย สบายดีแล้วน้องแต่เด้อ โดย เอา พี่น้องเอ้ย ทางพ่อลาวก็มาฮอดแล้ว แต่เขามาเยี่ยมหน่อยหนึ่ง ลาวก็ออกเมือไปกินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าลาวหิวข้าวมาแต่ทางไกลพู้นพี่น้อง ทางปากเซพู้นว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ โดย เพิ่นมาฮอดเพิ่นเข้ามาเยี่ยมมายาม เพิ่นก็ออกไปกินข้าว สาวไลก็ออกไปฮับเอาพี่น้อง หากแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่นตอนนั้นเนาะ เพราะว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้โอ้ลม แล้วก็ยังบ่ได้ถามกันเนาะพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ไปก่อนพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บัดนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะ ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ